ตัวผมเองก็ ชื่อจริงนามสกุลจริงนายบุญมาเขาวง ตอนนี้ อายุปัจจุบันหกสิบเจ็ดปี เล่นพิณมาตั้งแต่อายุ สิบปี เพิ่นเอา พิณมาเล่น ก็ฟังเพิ่นเล่นคือม่วนแท้ก็เลยมักดนตรีตัวนี้ บัดอยากได้พิณบัดนี้ เพิ่นแซ่ปอย่ามนี่ล่ะ ไปเล่าปอรับจ้างเขา ได้มือละบาท ไปลอกได้ห้ามือห้าบาทก็ได้ไปซื้อพิณน้ำเข้าเจ้า เข้าเจ้าเคียงเสียงจังใดก็ฟังเสียง เล่นไปเล่นมากับมวนหมอลำมูหมอลำมูเพิ่นเอิ้นหมอลำมู ได้ยินเข้าเจ้าเลยเอาไปเล่นแค่หมอลำ ลองเบิ่ง จะคอยหัดดีที่แรกคอยก็หัดจังซี่ล่ะ จะแรกๆก็ฟังเพิ่นเล่นเพิ่นก็เล่น ไปเล่นหม่องใดบ่มีหม่องที่บ่ประทับใจจังมื้อคืนนี้ไปเล่นก็ประทับใจ คันเฮาบ่มีกำลังใจเฮาสิเฮ็ดให้ผู้อื่นม่วนบ่ได้ คันมีอารมณ์บูดบึ้ง สิขับกล่อมให้คนม่วนบ่ได้ ต้องให้ผู้อื่นม่วนนี่ต้องให้ผู้เล่นม่วนก่อน คันบ่มีผู้สืบทอดมันก็สิเบิดไปโดยปริยาย สิเบิดไปบ่รู้สึกตัววันดอก เดี๋ยวนี้จังอีพ่อบุญมาเขาวงนี่เราก็ยังเป็นตัวอยู่ ก็ไปเล่นไสกะ รสนิยมก็บ่มีวัยรุ่นมานิยมเด้มีแต่ผู้เฒ่าคือกัน เขาเจ้าก็ว่าม่วน มันมีอนาคตไปทางหน้าก็หลายอยู่ดอก แต่ว่ามันหาต้นฉบับคืออีพ่อเล่นบ่ได้ หาบ่ได้คักละล่ะ